สวัสดีค่ะ พบกับช่องใสใสสตอรี่เนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งดูหญ้าอยู่ในป่าอ้อยเพิ่นเด้นี่ ที่แรกเพิ่นก็ทรงสิแพงล่ะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นมีงัวเนาะ เฮาก็เลยบ่กล้ามาเอาให้ให้เพิ่นเนาะ มาเกี่ยวไว้ โอ้ โอ้โหมื้อนี้เฮาก็ได้รับอุบัติเหตุ สร้างหมูรถแล่นแล่นรถไปข้างหน้าแล้ว เบรกกะทันหันใส่กับเบรกกะทันหันก็เลยล้มทวน ฮอดบ่ได้ถ่ายเจ้าของไว้ว่าเจ้าของเจ็บหม้องใด แต่ว่าต้องเก็บขา ขาขาแพงแต่ว่าหัวเข่าบ่ทันได้เบิ่งมันคากางเกง มันคากางเกงอยู่บ่รู้ว่ามันสิเป็นจั่งใดแต่ว่ามันขามันเข็นหม้องนี้เนาะ เข็นนำหม้องนี้เนาะ ย่างบ่ได้ก็ฮ้องโอ้ยโอ้ยอยู่นี่ สิพาไปเบิ่งคลองน้ำขนาดอยู่ไร่เด้นี่ เบิ่งเลาขาดโศก เลาขาดโศกมาเนาะตั้งแต่ทางเทิงพู้น อ้อยก็พังระเนระนาดลงมาอ้อยก็บ่งามดอกช่วงนี้ มันเป็นอ้อยตอสอง แต่มาเบิ่งข้างล่างติบัดนี้อ้อย อ้อยเพิ่นสูงหมู่สูงหมู่งาม บ่เสมอกันเนาะ คล้ายๆกับของ ใส่ๆปลูกอยู่นั่นล่ะ อ้อยบ่เสมอ แต่ก็บ่งามส่ำเพิ่นดอกหวา นี่กกจิกคือบ่มีเห็ดบุ กกจิกต้นนี้นะคือบ่มีเห็ดคือเพิ่น กกจิกหัวนางคือออกเห็ด คือว่ากกนี่บ่ออกเห็ดเนาะ อืม มีเห็ดคือดินทราย ทับเลาหมดบ่ เด้อ ขนาดอยู่ในป่าอ้อยเด้ ขายก็ขายพี่น้อง บาดหน้าหมดแล้วล่ะ ถ้าถ่ายคลิปบ่ค่อยเห็นหน้าเราเนาะ เนี่ยเห็นบ่ ขาดโศก ต้นไม้นี่ คันมาอีกวันนี้ย้านโค่นอยู่ นี่ล่ะคันโค่นแล้วเพิ่นก็ต้อง ตัด ก็ต้นใหญ่เติบแล้วเด้ ต้นบักใหญ่ แต่ว่าไม้อีกนี่โคนแท้ต้นเนี่ย แต่ก่อนนี่ใส่ซื้อไม้เพิ่นเนาะ ไม้เพิ่นขาย ไม้ ล้มจั่งซี้ล่ะ แบบว่าให้มันดินพัง ดินพังลงไป ว่า จะสิไปหอดใส่ล่ะ แล้วเบิ่งหญ้าติบัดนี้อืม เบิ่งหญ้า หญ้ากะหญ้ากะพอหญ้า ไปเบิ่งเห็ดต้นนี้ก่อนมีเห็ดบ่ เบิ่ง